ยืนค้ำทีมได้นานมากเลยนะฮะ แล้วก็ อุ๊ย อะไรเนี่ย โอ้โห มีโชว์ win rate มา ดู win rate ผมเลย นี่เจ็ดสิบเปอร์สามสิบครั้ง <laughs> เอ้าเอเลดอร์ก็โชว์อ่ะ เอาอ่ะ โอ้โห นี่มันการขิง การขิงระดับตำบลอำเภอจังหวัด บอกเลยว่า ถ้าแพ้เนี่ย ฮาเลยนะ <laughs>
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
การเป็น sup นั้นมันอยู่ที่ใจ ใช่ว่าใครจะเป็น sup ก็ได้ แต่กูจะเอา spell อะไรไปดีวะเนี่ย อ่า เอ็กคิว แล้วกันนะ <laughs> เพื่อลัดลังแฝงเอาเป็นอันบนนะครับ อืม อร่อย อร่อยนี่ส่วน rune ผมจะใส่เป็นอ่าเอาอันนี้แล้วกัน Golden Body Assassinate แล้วก็ Prowess อ่า บอกเลยว่าเสียบไส้แตก แล้วก็ไอเทมเอาเป็นอันนี้นะอ่ะใครดูไม่ทันอีกรอบอันนี้นะ โอเคนะครับมาสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผมอยู่กับผมใน Just เดิมกับรายการ Just for Game นะฮะ วันนี้เราอยู่กับแรงคอน สี่สิบ ดาวนะครับผมกับ Astrid Roaming และพลังแฝงเด้งเลือดสุดโกงใน patch นี้ บอกเลยว่าจะยืนได้นานแค่ไหนจริงๆอ่าผมไปเจอคนคนหนึ่งเล่นมานะฮะ แล้วแบบเขาออก full tank แล้วแบบมันยืนได้นานมากเลย ผมเลยอยากจะเอามาลองทดลองดูใน rank กันเลยนะครับ คือผมเล่น Astrid ได้อ่าอัตราชนะ เจ็ดสิบ เปอร์มาเนี่ยท่านผู้ชม ผมเล่นป่านะเอาจริง <laughs> ผมไปเล่นแต่ป่าตอนที่ Astrid มัน bug มาก่อนอะเออโอเคฮะ เราเจอแม่นาง Wonder Woman มา ต้องออกอะไรดีเนี่ย ออกล้างเหรอ ล้างน่าจะโอเคสุดฮะ มีดีแลกมี Airi โอเค น่าจะกัน stun ดีแลกกัน stun Airi กัน stun วันเดอร์ อืมเอลินตอเราจะฟาร์มร่างเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมฟาร์มล่างจบบนวะทำไมไม่ฟาร์มจบบนจบล่าง โอ้โห อ่ะช่วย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 อ่ะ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 ช่วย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 นิดนึงนิดนึงนิดนึงเออโอเค มามาตีตัวนี้รอฮะนี่ เรียกได้ว่าจะได้ฟาร์มเร็วๆรัวๆไป ช่วยลาวิวดีกว่า เฮ้ยมันมีอะไรกันวะเนี่ยมันอะไรกันเฮ้อฟิกเหรออุ้ย สองเรามาแล้วเสียไปไอคิวไม่ตายอ้าวตาย แต่แต่ไม่ได้ตายเราฮะไม่ได้ตายเราเอางงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าเฮ้ยสองตัวเอามาอีกตัวมาอีกตัวอาบาอีกตัวอาปาลาเฮอาปาลาเฮเจเบ มีบัฟฟ้ามีบัฟฟ้ามีใครมาปะเนี่ย อุ้ยแต่วอลขาดมันมาถึงกลางแล้วอ่ะท่านผู้ชม ผมลากแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอมันเดินมาผมรอเดินเดินมา โอเคมันเดินมาแล้วเราก็เดินออก <laughs> ให้บัฟมันตามเรามา <laughs> ให้วอลขาดมันเสียเวลา โอเคลาวิวเรามาหานายแล้วโอ้ยโดนเจ็บ โอ้ย เอาไงดีวะกลับรีเลือดก่อนดีปะ รีเลือดก่อนนะลาวิวยืนไว้สู้ๆวอลขาดน่าจะฟาร์มยังไม่เสร็จ เราน่าจะมาพอดีฮะดูลาวิวกันว่าจะลาดนกได้หรือเปล่า ชุบปุ๊บอันนี้โอ้โหลาวิวอย่างฝีมือฮะบอกเลยไปพุ่งด้วย skill สองครับผมถ้าจะเดิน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 ทำอะไรลาวิวผมฮะพวกคุณ มันสี่แล้วนะ ผมว่ามันได้แน่เลยว่ะ ชิบหายแล้วเกลียดโคตรเกลียดเลยวอลขาดมันขึ้นมาแน่เลยขึ้นมาดินั่นไง ชิป <laughs> เออเจอ อมตะอมตะหมดแล้ว เออโอเคยังได้อยู่ กูบอกแล้วเอเลนดอร์ให้มึงมาจบล่างนั่นแล้วมึงไปจบคนเดียวเดี๋ยวจบแบบนี้มึงมึงจะจบชีวิตเองนานเอ้ยโอ้โห Airi มา Airi มา Airi มาถอยละถอยละต้องต้องวิ่งต้องวิ่งต้องวิ่ง Aleister ไม่ได้ไม่ได้โอเค เฮ้ยแต่เราสี่แล้วนะเราสี่แล้วนะ มัน เด็กต้าเราก็มานี่ว่าเอาปะล่ะเราสี่แล้วบอกเลยว่าอยากสี่มากๆตอนนี้แล้วก็ได้สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฮึบ คอเสียบเลย โอ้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 ไม่ถึงโอชิบหายแล้วกู โอ้ยรอดไปเนี่ยเฮ้ยครับ รอดครับ รอดมากๆเลือดผมเหลือน้อยมากอย่าเพิ่งบวกกันนะใครเข้าไปอะไรวะโอ้ยเอเลนดอร์กูทำอะไรวะเนี่ย สามหนึ่ง โอเคอะมาออกล้าง น่าจะล้างน่าจะโอเคสุดแล้วเกมนี้ assist ไปสี่ตัวเลยฮะ fight เดียว เรียกได้ว่าค่าสี่ตัวเรามีส่วนร่วมทุก fight โอเค การเล่น Astrid นะฮะมันมี trick อยู่อย่างหนึ่งก็คืออ่า skill สองมัน cooldown นานใช่ปะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเรา โอ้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  โอเค คือ อันนี้มันเป็น trick ของสายฟาร์มนะแต่ว่าถ้าเป็น สาย roam ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะสำหรับการแกว่ง skill หนึ่งสองรอบนะฮะ ไม่จำไม่จำไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ความจำเป็นอยู่ที่เราจะยืนได้นานแค่ไหนแค่นั้นนะสำหรับการเป็น roam นะ พุ่ง skill สองฟึบเนี่ย มีปะเนี่ยนี่มีจริงด้วยปึ๊บปั๊บชับโชค แฮ่ โอ้ยไม่ถึง <laughs> ว่าเอ้ย <laughs> มือช้าไปโทษโทษ มือช้าไปแต่มันจะตายแล้ว เอเลนดอร์กูตีมังกรเฉยเลยว่ะ เอเลนดอร์มันมามันมาเอเลนเอเลนเอเลนมันมาหลังก็มาเอเลนโอ้ โหโอ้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 ช่วยได้เป้าช่วยได้เป้า นิดหนึ่งอพี่เบ้านิดหนึ่งพี่เบ้าเอ้ย ดีแหลกเกยขึ้นเต่า เอาให้หมดเอาให้หมดลาวิวลาวิวสู้ๆลาวิวสู้ๆยังเหลืออยู่ยังเหลือนายเป็นความหวังหมู่บ้านแล้ว ก็จบ fight ไปโดยปริยายฮะ มึงเบาขาด triple kill อ้าวตายปะเนี่ย Aleister เอเลนดอร์มึงยังอะไรอีกวะเนี่ยอีกเลย <laughs> จริงๆเมื่อกี้เอเลนดอร์ควรมาควรมาไดป้อมนะ ผมฟาด ulti โดนสองตัวเลยอะโอ้โหแล้วมันจะเอาบ้านแล้วเห็นปะ วันเดอร์เคอใส่กันหน่อยลูกเพียจะไปใส่ ชึบพุ่งแทงพุ่งแทง ไม่ถึงโอ้ย ไม่ถึงอะ ได้แค่นี้ได้แค่นี้เด็กต้าเด็กต้าเราไปกันเถอะเราไปกันเถอะ damage บอกเลยว่าสายนี้ ไม่มี damage ฮะ <laughs> ตี creep ยังยากเลยเห็นปะเนี่ย แต่ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ไม่เคลียร์มันยิงป้อมแตกแน่ๆไวโอ มันเอาแน่ๆทำไมมันมันกดเลนล่างดีจังวะ เป็นอะไรกับเลนล่างเนี่ยฮะ จะเอาเลนล่างให้ได้ว่างั้นเถอะ ดูดีดีแลกดูดีแลกมาตลอดเลย แล้วมาไวกว่า mage เราด้วยนะ Aleister เราไปบนแล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยว ปล่อยสองพนออยู่ตามประชาชาทุยชะตากรรมมาบอกเลยว่า มันเย้ย หลบได้อยู่โอ้ยสามตัวมันมามาแน่ โอ้ยได้ปะเนี่ย ฮึบขอให้ได้สักตัวแล้วกันเอาให้สุดได้แค่นี้ได้แค่นี้ยืนได้แค่นี้สี่ตัวเออโอเคจบแล้วฮะ จบละป้อมนี้จบละ <laughs> ถ้ามึงจะขนาด ถ้ามึงจะถ้ามึงจะอยากได้ป้อมขนาดนี้นะ <laughs> เอเลนดอร์ตีกลางขอให้ได้นะเพื่อนขอให้ได้ ลาวิวบนอะไรเนี่ยเออดี ไปบนอืมลาวิวบอกเฮ้ยเอเลนดอร์วิบวับอยู่วิบวับอยู่กำลังไปกำลังไปกำลังไปครับกำลังไปครับรอหน่อยฮะ รอหน่อยฮะพี่กำลังไปเลนบนเราก็ได้ป้อมแล้วนี่หว่าท่านผู้ชมอุ้ยดิแลกขอเสียบขอเสียบดากหน่อย คิดถึงการบั๊กของ Astrid เมื่อก่อนนะท่านผู้ชมเฮ้ย เยอะจัดเยอะจัด อยู่นี่อ้าวจะตายนี่ว่าขึ้นม้า ปุ๊บไอคิวมันอุ้ยมัน โอ้ยบ้าเฮ้ยโดตันหนึ่ง หนึ่งช็อตยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังไม่เสียหายตายสมน้ำหน้า สมน้ำเนื้อนี่แน่อีกตัวอีกตัวไล่ไล่เขาเรียกว่าไล่ยาทอยยาทอยผมตามถึงเสียบตูด เข้าป้อมทัน ไม่ได้แล้วฮะได้แค่นี้โอเคฮะไปไปหาทำอย่างอื่นดีกว่าที่มันมีประโยชน์อย่างเช่นการตัดคลิปครับผมตัดคลิปคือ <laughs> ตัดคลิปคือมีประโยชน์มากๆเลยบอกเลยสำหรับเกม นี้เอามันเอ้า มึงยังแย่งได้เดี๋ยวไวโอยังไงยังไงไวโอกิ้งกัน โอ้ยไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เมื่อกี้ ไม่ทัน เมื่อกี้อ้าว ลาวิโดนลาวิวดา ตั้งนานไม่กด <laughs> ตุงนานไม่กด <laughs> คือเพื่อนคือกูกดมันก็ไม่ทันอ่ะมัน sprint เมื่อกี้มัน sprint ไวโอ sprint ฮะไวโอ sprint เนี่ย คือผมไม่มี flicker ตามผมเอา เอ็ก คิว มาโอ้ยถ้ามี flicker ได้อยู่ อืมไม่เป็นไรนะขอโทษแล้วกัน โอเคคือผมกดไวกดช้าเมื่อกี้ก็ไม่ทันไม่ทันอยู่ดีไม่ทันไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน มัน sprint พอดีอ่ะมันมัน sprint ตอน ตอนที่ผมกดพอดี อู้ยืนนานอยู่นะแต่ตายแล้วมั้งเออเพื่อนไม่ตามสักคนเลยฮะไปไหนหมดไปรู้ <laughs> ฟาร์มอยู่ <laughs> เอาเอออย่างนั้นก็แค่นั้นอ่ะเออ เอาไม่แล้วไปต่อครับผมท่านผู้ชม บอกเลยว่างานนี้เนี่ย Astrid โรมมิ่งผมต้องประสบความสำเร็จในการทำคลิป นะครับ มา อืมโอเค เล่นบนทำอะไรกันวะนะ พุ่งไป เฮ้ยเอเลดอร์ เอเลดอร์มาช่วยอยู่เออจะเออปะเฮ้ย อ้าวตายสองแล้วนี่หว่าเลนดอร์ double kill ฮะท่านผู้ชมโอ้โหอย่างโหดอย่างโหด ลุมอะลุมแต่กู <laughs> เพื่อนมันก็ลุมนายอยู่แล้วนายเป็นป่าโอเคมาครับผมมาทำหน้าที่เป็นตัวยืนที่ดีดีกว่าฮะโอ้ my god คือ Astrid เป็นตัวที่เอาตรงๆก็คือ ไม่ค่อยเหมาะกับการ roam เท่าไหร่นะท่านผู้ชม อึ๊บอืมเหมาะกับการเออเป็นตัวป่าซะมากกว่าแต่ว่าผมไปเจอคนคนหนึงเล่นมาอย่างที่บอกไปต้นคลิปนั่นแหละนะฮะเขาเล่นแล้วโอ๊ยเขาเล่นแล้วมันแบบถึกมากเนี่ย เนี่ยเริ่มมีของแล้วเราเริ่มถึกเหมือนเขาแล้วฮะผมเริ่มถึกเหมือนคนคนนั้นละโอเคคนที่ผมไปเจอมาบอกเลยว่ามันยืนได้นานมากเลยเพราะว่าเพราะเพราะอ่าเรามี ulti ด้วยนะฮะ ulti ที่แบบเราเป็นอมตะนะ นี่จะทำให้จะทำให้เช้า yes เอ้ยฟาดสามไม่ดิไวโอไวโอไวโอตายแล้วโอเคสวยสวยหลังเข้าหลังแตกรับอยู่รับสองรับหนึ่ง สแป๊บแป๊บหลบซ้ายหลบขวามาหามุมก่อนแป๊บโอเคเอเลดอร์อย่างงามตามพี่ตามพี่ตามมาแล้ว อือแต่พี่ไม่มี skill รีเลือดเออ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 ยืนหนึ่งนานอุ้ยหลบปะเฮ้ยเกือบไปแล้ว แต่โดนเมื่อกี้ก็น่าจะไม่ตายนะโอเคเลือดเราเริ่มเยอะแล้วฮะเราเริ่มเออโอ้โหคนนี้คนนี้ไม่เล่นเฮ้ยระวังเลเตอร์ถอยก่อนดีกว่าดีดีกว่าดีกว่า ตัด creep ตัด creep ตัด creep เพื่อเป็นพละกำลังในการต่อสู้ เดี๋ยวเอเลดอร์เอา dark เหรอ มาแทงให้ จัดไปครับผม เรื่องเลือดผมไม่เกี่ยงเลือดเหลือแค่ไหนผมก็สามารถเอา กับคุณได้ อุ้ยแต่จริงๆเอเลนดอร์โอ้โหโซโล่ได้เลยเนี่ย โอเคฮะรอทรอยพุ่งไป มาแล้ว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 มา เจ็ดเซลเอาแล้วจะเอา ขอโทษ <laughs> ลาดซะงั้น ขอโทษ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  โอ้โห ไม่คิดว่าจะโอ้โหไม่คิดว่าจะการแทงที่ไร้ damage ของเรามันจะไปลาดเพื่อนขนาด โอ้แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกฮะผมคิวผมเพิ่งคิวไปสองตัว <laughs> ไม่ถือว่าลาดเยอะนะโอ้โห แต่ขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆเออยังไงมันก็ตายอยู่แล้วไบโอเมื่อกี้โอเคละ เราต้องใส่เพื่อความแน่ใจเอาให้ตายเอาให้ตาย เอามาเฉยวอตแบบนี้ก็ สวยสิครับนี่อันนี้คือตั้งใจลาดกด เอ็ก คิว แบบเน้นๆอืมม้าไม่ต้องลงเครื่องฮะเดี๋ยวม้าไม่ต้องลงเครื่องเลย <laughs> ม้าไม่ต้องลงเครื่อง เข้าไปเสียบไล่ดากปาดจึ๊บ อันติเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมีดีเลย์นิดนึงเออได้อยู่วุบว่ะเอาว่ะโอ้โหยืนอย่างนานอืม อุ้ย work อยู่ work อยู่ work อยู่ แอทิตโลม work อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ท่านผู้ชม เออได้อยู่ได้อยู่ เอาต่อเลย yes จบเกมแบบ perfect ครับผม เรียบร้อย <laughs> ได้อยู่นะได้อยู่นะ เฮ้ยไม่ใช่แย่นะ เฮ้ยคือมันมันยืนนานมากเลยอะใน fight เห็นป่ะท่านผู้ชม แล้วก็แบบไล่ได้ด้วยคล้ายๆทาร่าเลย โอเคสี่สิบเอ็ดเอ้ย เอ็ม วี พี ก็มา แต่ไม่ได้เหรียญนะไม่ได้เหรียญไม่ได้เหรียญ อืมนะครับน่าจะ น่าจะฆ่ามาเยอะนั่นแหละนะ <laughs> ผมฆ่าไปเท่าไหร่วะเมื่อกี้ดูไม่ทันถ้าจำไม่ผิดอาจจะสองหรือสามตัว นะครับไลค์ให้ทุกคนเลยเล่นดีทุกคนเลยครับ โอเค สาม สามสิบสามนะฮะ อืม สิบจุดสามนะคะแนนเราทำ damage ไปสี่หมื่นรับ damage ไปแปดหมื่น โอเค โอ้ยเอเลดอร์ห้าจุดสี่ เอเลดอร์ห้าจุดสี่เอ้ยไม่ใช่ลาวิวละห้าจุดสี่เองเหรอ <laughs> ลาวิวเราขี้บ่น <laughs> ผมช่วยเขาไม่ทันช็อตหนึ่งเขาบ่นเลย <laughs> คือช็อตที่อ่าถ้าจำได้ฮะช็อตช็อตช็อตผมไล่ไวโอช็อตลาวิวกับไวโอดวลกันอะแล้วแบบเอ่อ ulti ผมมาพอดีแล้วแบบ <laughs> ผมกดแล้วไวโอมัน sprint หนี <laughs> แล้วลาวิวบอกตั้งนานไม่กดคือเอาเอาจริงตอนนั้นอะผมจำได้อยู่นะ ulti ผมเพิ่งมานะ <laughs> ulti ผมเพิ่งมาแบบมาปุ๊บแล้วแบบไวโอมัน sprint นะฮะแล้วผมก็กด ulti พอดีซึ่งมันจะเอาอะไรไปทันไวโอ sprint ล่ะฮะผมไม่มี flicker ผมเอา เอ็ก คิว มา <laughs> แต่จริงการเล่น support เนี่ยเอามาได้สองอย่างนะฮะเอา เอ็ก คิว มาก็ได้เอา flicker มาก็ได้แต่ flicker flicker ก็คุ้มไปอีกแบบนะ เอ็ก คิว ก็คุ้มไปอีกแบบนะครับก็แล้วแต่แล้วแต่ชอบเอาหรือว่าเป็น heal ก็ได้นะฮะโอ้แต่ว่ารู้สึกว่าตัวมัน work อยู่นะท่านผู้ชมมัน มันล้วงได้มันป่วนได้อะมันแบบมันทะลวงไปแนวหลังได้อะแล้วก็แบบยืนยืนนานยืนนานพอนตินะฮะโอเค รู้สึก work รู้สึกดีโอเคแล้วครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ see you again next time bye bye จุ๊บจุ๊บ